การเมืองที่ชื่อก้าวไกล เป็นพรรคที่ได้รับเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฮะ
ด้วยคะแนนเสียงรวม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ
ได้ยินแค่เสียงลมทิ้งตัวลงนอนของผู้ยิ่งใหญ่ใจก็ยังไม่คิดอาจหาญกล้าแม้ฝันล้มลุกคลุกคลานใจยังคงบอกยอมให้เขาที่ใหญ่โตกว่าที่ตราหน้าว่ามึงคงไม่มีวันขึ้นมายิ่งใหญ่เป็นได้เพียงนักรบที่รอวันสลาย
การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในเมืองไทย กว่าที่จะชนะผมตายไปแล้ว พรรคต้องอยู่ยาวกว่าผม ผมอาจจะติดคุกผมอาจจะตายแล้วผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆก่อนที่จะได้มาซึ่งประชาธิปไตยในสังคมไทย
เธอกลัวที่เขาใหญ่โตดังภูผาใหญ่จงไปเป็นแผ่นฟ้าที่เราต้องไขว่คว้ารู้รบรับปรับมือในพลังปีศาจกูผู้เดียวก็จะสู้จนกว่าตัวสลาย แม้ต้องตาย จะไม่ถอย จะเอาให้ล้มดังจนทั้งแผ่นฟ้านั้นต้องสั่นสะเทือนหัวใจที่โดนเชื่อเชือนทนต่อไปไม่ไหวสู้ตายในแบบคนตัวเล็กหัวใจใหญ่ลมยักษ์ที่ไม่รู้ตัวเองลมดังแค่ไหน
อนาคตใหม่ ก้าวไกล ไม่ใช่พรรคการเมือง ไม่ใช่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่อนาคตใหม่ และก้าวไกล คือผู้คนและการเดินทาง
รู้รอบรับทุกเรื่องราวรุนแรงร้ายลึกลงใจของผู้คนที่แสนยิ่งใหญ่ล้วนล้มคลุกฝุ่นดินอยากเย็นแค่ไหนล้มอยากจนได้มีวันที่เป็นของเรา
มันไม่ใช่การเดินทางของผมคนเดียว แต่มันเป็นการเดินทางของคนธรรมดาทุกคนที่ถูกกดขี่จากความอยุติธรรมในประเทศนี้ มันเป็นการเดินทางของคนธรรมดาที่มีความฝันที่มีความหวัง หลากหลายแตกต่างกันไป
เธอกลัวที่เขาใหญ่โตดังภูผาใหญ่จงไปเป็นแผ่นฟ้าที่เราต้องไขว่คว้ารู้รบรับปรับมือในพลังปีศาจกูผู้เดียวก็จะสู้จนกว่าตัวสลา จะเอาให้ล้มดังจนทั้งแผ่นฟ้านั้นต้องสั่นสะเทือนหัวใจที่โดนเชื่อเชือนทนต่อไปไม่ไหวสู้ตายในแบบคนตัวเล็กหัวใจใหญ่ล้มยากที่ไม่รู้ตัวเองล้มจะเอาให้ล้มดังจนทั้งแผ่นดินนั้นต้องพังทลายหัวใจที่โดนเชื่อเชือนจะไม่ยอมให้ใครสู้ตายในแบบคนตัวเล็กหัวใจใหญ่กูผู้เดียวก็จะสู้จนกว่าเธอสลาย
ภารกิจสี่ปีก็คือ ต้องอยู่รอดจากการถูกบดขยี้ให้ได้ ไม่ว่าจะยุบพรรคตัดสิทธิ์แกนนำหรืออะไรก็ตามต้องยืนหยัดอยู่ร่วมกันให้ได้ รักษาพรรคให้ถึงเลือกตั้งเจ็ดสิบให้ได้ และผลงานที่เราทำมันจะแสดงออกเอง เหมือนอย่างที่มันทำมาแล้วในการเลือกตั้งหกหก ก็เตรียมใจไว้ระดับหนึ่งนะ ว่าอาจจะถูกยุบอีก แต่พูดตรงๆถ้าถูกยุบแล้วทำอะไรผมบอกอย่างเดียวเลย ยักไหล่ครับ ช่างแม่งครับทำต่อครับ